เจ็ดอย่างที่เราต้องเตรียมนะ ก่อนที่เราจะซื้อรถไฟฟ้านะรถ อี วี นะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อให้การชาร์จ รถของเรามีความปลอดภัยสูงสุด มีอะไรบ้าง หนึ่ง คือมิเตอร์เนี่ย มิเตอร์เนี่ย เราไปดูมิเตอร์ของเราสิ มิเตอร์ว่าที่บ้านเราใช้มิเตอร์เอาผมเอากลางๆแล้วกันเนาะ มิเตอร์เฟสเดียว ว่าห้าแอมป์ทับสิบห้าหรือสิบห้าทับสี่สิบห้า ถ้าเป็นห้าทับสิบห้าแอมป์ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นสิบห้าทับสี่สิบห้า อันนี้ถ้าเป็นแบบชาร์จช้าเนี่ยใช้ได้แต่ไม่แนะนำ ให้เปลี่ยนเป็น มิเตอร์สามสิบทับร้อยแอมป์ เป็นมาตรฐานสุดเลยนะข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง ก็คือ สายเมนนั่นเอง สายเมน ที่ต่อจาก มิเตอร์เรามาก่อนเข้ามิเตอร์หลังมิเตอร์มาถึงบ้านเรา มันได้มาตรฐานหรือยัง ถ้าสายทองแดงนะครับอย่างน้อยก็ต้องเบอร์ยี่สิบห้าตารางมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วเราต้องมาแยกด้วยนะ เราต้องเอา แยกสายออกมาจากบ้านพัก กับไอ้ที่ชาร์จเนี่ยแยกออกมาจากกันเลยแยกตัวควบคุมมาจากกันเลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือ ข้อสามหนึ่งข้อสามก็คือเบรกเกอร์เมนน่ะ มันต้องมีเบรกเกอร์เมนอย่างน้อยสี่สิบแอมป์นะมาควบคุมระบบชาร์จโดยเฉพาะเลย ไอ้ตัวชาร์จตัวนี้ต้องกินกระแสถ้าเป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็วที่มีกิโลวัตต์สูงๆอ่ะ จะกินกระแสสามสิบแอมป์ ถ้าสามสิบแอมป์เนี่ย มันต้องใช้ อ่ามิเตอร์สามสิบทับ ร้อยแอมป์นะพึงจะชัวร์ที่สุด สิบห้าแอมป์ทับสี่สิบห้าแอมป์เนี่ยไม่ชัวร์ครับเพราะว่ามันมันระยะยาว มันกินไฟระยะยาวบ้านเราต้องใช้นู้นใช้นี่ เราต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสายด้วยเปลี่ยนมิเตอร์ด้วย ข้อสี่ คือตัวตัดไฟรั่วตัวนี้สำคัญมากนะ rcd ตัวตัดไฟรั่วเนี่ย มันต้องมีถ้ามีไฟรั่วไปแรงต่างมันจะได้ตัดระบบออกไป นะครับอย่าลืมนะครับ ตัวตัดไฟรั่วเนี่ยสำคัญ ข้อห้าก็คือ plug power เราต้องมี plug power เอาปลั๊กทั่วไปใช้ไม่ได้เหรอใช้ได้ ถ้าแบบชาร์จช้าผมบอกว่าชาร์จช้าใช้ได้แต่เมื่อกี้ผมกำลังพูดว่าชาร์จแบบไหนก็ใช้ได้เอา plug power เลย plug power เสียบ นะแบบเสียบปึ๊บ มาตรฐาน เลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือ ข้อหก ข้อหกนี้ก็คือ สายที่ออกจากระบบควบคุมอ่ะจากเมนเบเกอร์จาก ตัวตัดไฟรั่ว ต้องเป็นสายทองแดงอย่างน้อยเบอร์สิบ ตารางมิลลิเมตรนะอย่างน้อยนะเบอร์มากกว่านั้นก็ได้ที่จะเข้าตัว plug power เนี่ยอย่างน้อยต้องเบอร์สิบตารางมิลลิเมตร แล้วต้องมีสามเส้นนะครับ นี่ระบบเฟสเดียวนะสามเส้นอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นกราว อีกเส้นหนึ่งอีกสองเส้นหนึ่งเป็นเส้นไฟกับ neutral นะครับ ที่สำคัญเลยนะ ข้อเจ็ดอ่ะที่สำคัญเลยข้อเจ็ด ก็คือแท่งกราวนี่เองนะ แท่งกราวสำคัญมากเลยเนี่ยนี่แท่งกราว แท่งกราวนี่ต้องมีขนาดตั้งแต่ห้าอย่างน้อยนะห้าส่วนแปดนิ้ว ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ เพื่อจะต่อไปลึกๆต่อไปลึกระบบกราวตัวสำคัญนะครับเราต้องมีครบเจ็ดอย่างนี้ เราจึงจะชาร์จไฟ รถไฟฟ้าของเราที่บ้านได้อย่างปลอดภัย